ครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้านะครับในวันนี้ พระธรรมสุภาษิตบทที่หกนะครับข้อที่สิบหกถึงสิบเก้านะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่หกข้อที่สิบหกถึงสิบเก้าเราจะอ่านไปพร้อมกันนะครับ มีหกสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ตายโส ลิ้นมุสาและมือที่ทำให้โลหิตไร้ผิดให้ตก จิตใจที่เกิดแผนงานโหดร้าย เท้าที่รีบไปความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกเป็นคำมุสา และคนหว่านความแตกร้าว ท่ามกลางพวกพี่น้อง นะครับ ใน พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรง อวยพรให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ในพระวจนะคำของพระองค์ และเป็นพระคำที่ เราเองก็ ยัง ได้มีโอกาสได้ฟังนะครับซึ่งเป็นโอกาสและสิ่งที่ดีที่จะเป็น พอต่อชีวิตของเราและเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ เรา เชื่อว่าเป็นคู่มือนะครับสำหรับในชีวิตของ มนุษย์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา ซึ่งพระองค์ได้ทรงให้มีคู่มือสำหรับในการดำเนินชีวิต ที่จะเป็นดังที่พระผู้สร้างได้ตรัสไว้นะครับ เราทุกคนได้ ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ทางบ้านก็คงได้ฉีดแล้วนะครับ เราฉีดแล้วรู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้น ในการดำเนินชีวิตของเรา หรือเปล่านะครับ ก็ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ทำไมครับมีความมั่นใจสำหรับในการดำเนินชีวิต นะครับแต่ว่าในเช้าวันนี้ผมก็จะพูดถึง วัคซีนเหมือนกันแต่ไม่ได้วัคซีนที่ทางร่างกายนะครับแต่เป็นวัคซีน ที่ มาจาก พระผู้สร้างของเรานะครับ ผมเชื่อว่า นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ พระองค์ทรงรักเรา นะครับพระเจ้าทรงรักเราจึงไม่อยากจะให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีและไม่ถูกต้อง และ เมื่อเราทำตาม ผลดีก็จะเกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันนะครับ ผมชอบเกมเกมหนึ่งนะครับผมเคยดูนะครับ เกมทายใจนะครับ ในช่วงที่ออกรายการเนี่ยผมได้ดูแล้วก็ได้เห็นถึงสามีภรรยานะครับ ก็ได้ทายใจกันนะครับว่า สามีชอบอะไร ภรรยาชอบอะไร สามีไม่ชอบอะไรและภรรยาไม่ชอบอะไร และถ้าก็ทายถูกถูกผิดผิดกันก็มี หรือทายถูกทั้งหมดก็มี นะครับ ถ้าสามีเนี่ยทายผิด ก็บางทีก็จะโอ้ไม่เป็นไรนะครับ เออถ้าภรรยาทายผิดนะครับ ก็จะกอดกันแล้วก็โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ แต่เวลาที่สามีทายผิดเมื่อไหร่นะครับ สีหน้าของภรรยาก็จะเปลี่ยนทันที <laughs> นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเขาถามว่า ไปเที่ยวครั้งแรก สถานที่ใด ถ้าเขาตอบผิดเมื่อไหร่ ภรรยาภรรยาจะรู้สึกว่าไปกับใครคนอื่นไหมนะครับ อ่า ไปกินข้าว ด้วยกันครั้งแรกที่ไหน นะครับถ้าสามีตอบผิดนะครับ ภรรยาก็จะรู้สึกว่าไปกับใคร สถานที่นั้นเขาไม่เคยไปนะครับ อ่าน่าจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในการที่จะ ทาย ใจของ กันและกันนะครับ ดังนั้นการเปิดเผยของพระเจ้า เป็นการสำแดง ถึงความรักความเมตตาของพระเจ้า นะครับ การเปิดเผยของพระองค์เป็นการสำแดงความรักความเมตตา ผมกับภรรยาเองก็ เราได้คุยกันบ่อยๆที่คุยบ่อยๆเพราะผมเป็นคนขี้ลืมนะ <laughs> เเราคุยกันในเรื่องของการดำเนินชีวิต ผมก็จะถามคุยกันว่าเราชอบอะไรและไม่ชอบอะไร นะครับ ซึ่ง ถ้าเรารู้จักคำตอบ นะครับถ้าเรา เข้าใจ อีกฝั่งหนึ่ง เราจะทำอะไรครับ ก็จะลด ความผิดพลาดเกิดขึ้น ก็จะลด ความแตกแยกเกิดขึ้นก็จะลด ความไม่เข้าใจกัน เกิดขึ้น ปัญหาที่ดูใหญ่อาจจะเล็กลง เมื่อเราเกิดความเข้าใจกัน นั้นสิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารในเรื่องของความจริง ที่ออกมาจากภายในว่าเหตุเราไม่ชอบอะไร เราชอบอะไร และสิ่งที่เราอยากให้เขาทำให้กับเราคืออะไร และเราอยากให้เขาเขาทำให้กับเรา คือแบบไหน เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจและเราจะสามารถที่จะ อยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ นะครับดังนั้นพระเจ้าเช่นเดียวกันที่ ทรงเปิดเผย ความรักของพระเจ้าก็เพื่อที่เรา จะได้ไม่ทำผิดพลาดต่อพระเจ้าและอยู่ใช้ชีวิตอย่างในโลกนี้ด้วยความสุขนะครับ ผมชอบพูดถึงต้นไม้นะครับอย่าเพิ่ง เบื่อนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้ ในการปลูกต้นไม้เนี่ย เรารู้ว่าสิ่งสองสิ่งที่เราต้องทำหลักๆนั่นก็คือ การที่เราใส่ เข้าไปให้กับต้นไม้และการที่เราต้องเอาออก ให้กับต้นไม้ เช่นเดียวกัน การที่เราใส่มีอะไรบ้างครับเราต้องใส่ปุ๋ย <coughs> รดน้ำ พรวนดินนะครับให้กับต้นไม้ใส่สิ่งที่ดี อะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่มีคุณค่าให้กับต้นไม้เราก็จะใส่ แต่เราไม่ใส่สิ่งที่ไม่ดี เพื่อที่ต้นไม้นะจะไม่มีเชื้อโรคจะไม่มีเชื้อราใดๆนะครับ การที่เราเอาออกเช่นเดียวกันเอาอะไรออกบ้างเอาวัชพืช เอาสิ่งที่ จะมาทำร้ายต้นไม้ต้นนี้ให้ตาย เราก็จะ เอาออกไป เพื่อที่ต้นไม้นี้จะสมบูรณ์แบบ และจะสามารถให้ผล ที่ดีได้ นะครับ ในการเลี้ยงลูกด้วยเช่นเดียวกัน ในการดูแลลูก หลายคนที่มีลูกนะครับคนจะรู้และคุ้นเคยดี การดูแลลูกเราให้สิ่งที่ดีเข้าไปนะครับ เราตื่นขึ้นมาเราคงไม่สอนลูกแบบให้โกหกทุกวัน ให้ในทางที่ไม่ดีทุกวันไม่ใช่เราสอนลูกดูแลลูกให้ในสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ ให้อาหาร ให้กินอาหารที่มีประโยชน์ ให้กินน้ำที่สะอาด ให้กินพืชผักผลไม้ต่างๆที่มีประโยชน์ ซึ่งจะนั่นจะทำให้เขาได้เติบโตขึ้นอย่างอย่างสมบูรณ์แบบทั้งร่างกาย และจิตใจ ที่จะแข็งแกร่ง ในการดูแลเขาทั้งอาหารการกินและคำพูดคำจาต่างๆที่จะทำให้เขาได้เติบโตขึ้นอย่างดีใช่ไหมครับ ดังนั้น ในการเติบโตขึ้น ของ เด็กๆลูกๆหรือในการเติบโตขึ้นของต้นไม้ ที่เราได้ดูแล เกิดจากการที่การเอาใจใส่ ให้สิ่งที่ดีเข้าไป นะครับ ดังนั้นการเปิดเผยของพระเจ้า ก็เป็นการสำแดงถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นเหมือน วัคซีนที่ป้องกันเรา ที่เราจะไม่ทำ ผิด ไม่ทำบาป นะครับ หรือไม่ตกลงในความผิดบาป นะครับนี่เป็นวัคซีนที่ป้องกันเราไว้ อย่าละเลยที่จะทำ อย่าละเลยในสิ่งที่ ทำผิด ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ เมื่อเราละเลยนะครับมันอาจจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วเราจะรู้ไม่รู้สึกอะไรเมื่อเราทำผิดนะครับ ดังนั้น ความผิด ก็จะทำให้เรา ไม่สามารถที่จะ มีความสุขใน ชีวิต ที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ ดังนั้นสิ่งเจ็ดสิ่งแรกที่เจ็ดสิ่งนะครับที่พระคัมภีร์พูดถึงตอนนี้ ที่บอกว่า เป็นเหมือน วัคซีนที่ป้องป้องกันเรา ไม่ให้เราทำเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่มีความสุขนะครับ อย่างแรกก็คือ ตายโสนะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึง ตอนนี้ ว่าอย่าให้เราเป็นคนที่หยิ่ง อย่าให้เราเป็นคนที่ มีความมั่นใจจนเกินไป ความหยิ่งเนี่ย บางครั้งก็ เราก็เสียโอกาสในการที่จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนไม่ต้องการอะไรแล้ว เราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นความหยิ่ง ก็ทำลายโอกาสในการที่จะเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆเช่นเดียวกัน นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า พระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบสามบอกว่า ความหยิ่งนะครับความเย่อหยิ่งของคนนำไป นำเขาให้ต่ำลงแต่คนที่มีใจถ่อม จะให้จะได้รับเกียรตินะครับ ความหยิ่ง ความเย่อหยิ่งของคน นำเขาให้ต่ำลงแต่คนที่มีใจถ่อมจะได้รับเกียรตินะครับ ก็ เราจะได้รับเกียรติโดยการถ่อมใจและเรียนรู้จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ใน การดำเนินชีวิตของเรานะครับ ประการที่สองนะครับ คือลิ้นมุสานะครับพระธรรมสุภาษิตบอกว่า ริมฝีปากที่พูดมุสาเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า แต่บรรดาผู้ที่ประพฤติ ความซื่อ บรรดาผู้ที่ประพฤติความซื่อสัตย์เป็นที่ปิติยินดีแด่พระองค์ นะครับ ความซื่อสัตย์นั้นเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าในการ ดำเนินชีวิตของเราพระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายมีความซื่อสัตย์ในการดำเนินชีวิต นะครับ ดังนั้น เราต้องใช้ฝีปากของเราให้เป็นพร ไม่ใช่ให้เป็น เพลินที่จะไปเผา ที่จะไปทำร้ายคนอื่นนะครับ อย่างที่สาม มือที่ทำให้โลหิตไร้ความผิดตกนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่า ปฐมกาลนะครับบทที่ หกข้อที่ห้านะครับบอกว่า พระเจ้าทรงเห็นว่าเขา ความคิด พระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาล้วนเป็นเรื่องที่ไร้เสมอไป ชีวิตพระคัมภีร์บอกว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ นะครับ ถ้าในความคิดจิตใจของเรามีแต่ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ร้ายๆ แน่นอนครับสิ่งที่ออกมาข้างนอก ก็ต้องออกมาในภาพที่ไม่ดี ในภาพที่มีผลร้ายต่อคนอื่น ดังนั้นพระคัมภีร์เตือนเราว่า อย่าให้เรามีจิตใจอย่างนั้นเลย ให้เรามีจิตใจดี และแน่นอนผลของสิ่งที่ความดีนั้นพระเจ้าจะเป็นคนที่ตอบสนอง ในผลนั้น ให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้า และห้าเท้าที่รีบวิ่งสู่ความชั่ว เมื่อพูดถึงข้อนี้ผมคิดถึง ตอนชีวิตที่ อยู่ประมาณม.ปลายนะครับ เป็นชีวิตที่ เราเอง อยาก จะไปกับเพื่อนหรือติดเพื่อนนั้น นะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจข้อความนี้สักเท่าไหร่นะครับ เท้าที่รีบวิ่งไปสู่ความชั่ว เป็นยังไง แต่ผมคิดถึงภาพตอนที่ ผม กินและดื่ม แล้วก็สูบแล้วก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนที่ในทางที่ไม่ดี และในช่วงเวลานั้นน่ะ ผมยอมรับว่า ตอนเย็นที่เราไปกับเพื่อนเสร็จกลับมาเรารู้สึกว่าพรุ่งนี้เราไม่ไปอีกแล้ว พรุ่งนี้เราจะเลิกเลย วันนี้พอ แต่พอมาถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น ทำไมรู้สึก มันอยู่ไม่ได้ต้องไป นะครับต้องไป เวลานั้นเราก็ทำตามความอยากของตัวเองแล้วก็ไปหาเพื่อน ไปกินไปดื่มไปสูบไป ใช้ชีวิต กับเพื่อนๆในทางที่ไม่ดีในทางที่ไม่ถูกต้อง และแน่นอนคือความอยากก็อยากจะไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เห็นอะไรที่ไม่ดีเราก็อยากจะทำเหมือนอย่างเพื่อนเขาทำเราจะได้เป็นคนที่หนึ่งที่เพื่อนเขายอมรับเราได้ นะครับ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้พระเจ้าไม่พอพระทัย ที่อยากจะให้เรา เมื่อเราเห็นความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเราจะยังเข้าไปหาเราจะยังวิ่งไปหา นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยนะครับ อย่างที่หกนะครับ พยานเท็จที่ หายใจ ออกเป็นคำมุสา นะครับ ใน ชีวิตของเราตอนนี้นะครับ เราพูดถึงการที่เป็นพยานเท็จเนี่ยง่ายมาก เพราะอะไรครับ เพราะเรามี เทคโนโลยีที่ ทันใจเรา ใครพูดอะไรไม่ดีใครทำอะไรไม่ดีก็ลงโซเชียล พอลงปุ๊บเราเห็นด้วยไม่ดีเราก็กดไปเลยครับ เราไม่รู้ว่า ข้อมูลนั้นน่ะ จริงเท็จแค่ไหน บางทีเราก็ไปกดหรือเราก็ไปแชร์หรือเราก็ไปอะไรครับไปซ้ำเติม คนที่ บางทีอาจจะไม่ผิดก็ได้ แต่ คนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเห็นว่าเขาผิด เราก็ไป เขียนข้อความ แล้วก็ไป ทำในสิ่งที่ ไปใส่ร้ายคนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ชีวิตของเรานะครับการเป็นพยานเท็จซึ่ง จะทำให้ อีกคนที่ไม่มีความผิดเนี่ย มีพยานเยอะเยอะมากเลยจากที่เขาไม่ได้มีความผิดนะแต่ แค่บางคนที่ไม่ชอบ นะครับ กลายเป็น คนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยเยอะแยะจากสื่อนะครับ ดังนั้นง่ายมากเลยนะครับในชีวิตของเราทุกวันนี้เราต้องระมัดระวังสำหรับในการใช้ชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะไม่ทำให้ผู้ที่สร้างเราพระเจ้าของเราที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเสียพระทัย นะครับ การสุดท้ายนะครับ คนที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้อง นะครับ ในในพระธรรม ฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับบอกว่าคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้องของตน นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่จะเกิด ความแตกร้าวได้ ก็เกิดจากบัญชีการ พูด หรือการเข้าใจผิดกันได้ ดังนั้น ให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี เพื่อที่เราจะไม่ได้เป็นคนหนึ่ง ที่ หว่าน ความแตกร้าว หรือสนับสนุนความผิด เล็กๆให้ผิดมากขึ้น ดังนั้นก่อนที่เราจะแชร์ก่อนที่เราจะ ตอบ ซ้ำเติม เราก็ต้องหาข้อมูลให้ดี เพื่อที่ เราเองจะไม่เป็นคนที่ทำผิด ทำให้เขาคนที่ ถูกเนี่ยกลายเป็นคนผิดนะครับดังนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตาเรา ทั้งเจ็ดข้อนี้ เป็นเหมือนสิ่งที่ ป้องกันเราไว้จากความผิด ป้องกันเราไว้ จาก การที่เราจะได้รับพระพร เพราะอะไรครับเพราะเมื่อเราทำได้ พระพรก็จะเกิดขึ้นกับเราซึ่งพระเจ้าเองทรงจะเตรียมพระพรนั้นให้กับเราทั้งหลายทุกคน หลายครั้ง เราขาดความสุขเราขาดความชื่นชมยินดีเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราได้ไม่ใส่ใจไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ หรือกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราก็รับ ทุกอย่าง นะครับ เราทำทุกอย่าง ซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่ได้กำจัดวัชพืช ที่เป็นผลร้ายต่อชีวิตของเรา และแน่นอนครับวัชพืชที่เป็นผลร้ายก็จะทำลาย ชีวิตของเรา และเราจะไม่สามารถได้รับพระพรหรือเราไม่สามารถที่จะเกิดผลเป็นพรให้กับคนได้เพราะวัชพืชที่เราไม่กำจัดทิ้งออกไป และแน่นอนครับความรักมั่นคงของพระเจ้าก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถ รักเราชำระความบาปของเราความผิดของเราได้ เมื่อเราทำผิดไปแล้วนะครับ ไม่มีใครที่ไม่มีความผิดพลาดเมื่อเราทำผิดไปแล้วสิ่งที่ พระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายคือ ให้เราบอกกับพระองค์ ให้พระเจ้า ชำระความผิดบาปของเรา เพื่อที่เราจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ เราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราเองได้ครับ เราไม่สามารถพึ่งตัวเองที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะว่าเราพยายามหลายครั้งก็ล้มเหลว ปีใหม่ทีไรเราก็ตั้งใจจะทำแต่ก็ล้มเหลวทุกที เมื่อไร ที่เราคิดว่าทำไม่ได้เวลานี้อย่าเพิ่ง หมดหวัง ไปกับสิ่งที่ความตั้งใจในทางที่ดีเหล่านี้ และขอกำลังนั้นจากพระเจ้า ผมเชื่อว่าพระเจ้ามีกำลังให้กับทุกคน มีพระพรเพียงพอสำหรับทุกคนที่จะให้กำลังที่จะมีชัยชนะต่อ ความชั่วร้าย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะป้องกันเราไว้ให้เราเข้มแข็ง แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจและมีความมั่นใจในความดีที่พระเจ้าทรง อวยพรเรา นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายทุกคนให้เราได้ใช้ชีวิตในทุกๆวันในโลกใบนี้ แล้วก็ได้เจอ หลายสิ่งหลายอย่าง ได้เจอเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์ และสิ่งมากมายที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงสอนเรา ให้เราได้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพื่อที่เราจะ ได้รับ พระพร ที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาชีวิตของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายรู้ว่าเราปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่อยากจะทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่หลายครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะทำ ไม่สามารถที่จะฝืนตัวเองได้ แต่ขอพระเจ้าประทานกำลังนะให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่มีความปรารถนามีใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้ทำในสิ่งที่ดี ขอพระเจ้าทำประทานกำลัง ให้กับทุกท่านที่จะสามารถทำได้ที่จะสามารถได้รับพลังนั้นที่มาจากพระเจ้าและมีชัยชนะเตือเหนือ สิ่งที่ชั่วร้ายและสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านี้เพื่อชีวิตเขาจะมีสันติสุขและความสุข ที่เต็มล้นในชีวิตเขาตลอดเวลาข้าแต่พระเจ้าขอฝากชีวิตเราทั้งหลายทุกคนให้อยู่ในการดูแลการปกป้องคุ้มครองและการอวยพรที่มาจากพระเจ้าทุกวันต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างด้วยกามล ปุถุชน พ้นราคี อา เมน ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับ